สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NekoDagSolt ฮะกับผมโซละจะมาเป็นผู้บรรยายในครั้งนี้นะฮะ จะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Girls' Frontline กันต่อจากคลิปอารัมภบทครั้งที่แล้วนะฮะเชิญรับชมได้เลยฮะ เปิดเรื่องมาที่ผู้การมาพบกับคารินะเจ้าหน้าที่โลจิสติกที่จะแนะนำผู้การในการฝึกฝนการบัญชาการหน่วยรบทีดอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสอนวิธีการเล่นของเกม Girls' Frontline นะฮะณศูนย์ควบคุมพื้นที่ S09 ผู้การเตรียมตัวการฝึกถัดไปคารินะเข้ามาแจ้งว่าให้เลื่อนการฝึกไปก่อนเพราะทางศูนย์บัญชาการต้องการความช่วยเหลือในขณะนั้นเฮเลียนเจ้าหน้าที่อาวุโสของกริฟฟินติดต่อเข้ามาชี้แจงด้วยตัวเองมีใจความว่าให้ผู้การมาช่วยเธอจัดการและตรวจสอบสาเหตุของแซนด์วิชเฟอร์รี่โดยที่ผู้การเพิ่งผ่านการฝึกมาครั้งเดียวไม่กังวลกับเรื่องนี้เพราะผลการฝึกมันมากเพียงพอสำหรับภารกิจนี้แล้วประสบการณ์ค่อยหาจากสนามรบจริง จากนั้นเธอจะให้เราส่งหน่วยรบทีดอเข้าไปทำลายทหารและกองบัญชาการของแซงวิดเฟอร์รี่หลังจากผู้การทำภารกิจเสร็จสิ้นจึงถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแซงวิดเฟอร์รี่มากขึ้นคุณยังไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับแซงวิดเฟอร์รี่อีกเหรอนั่นก็จริงการคัดเลือกรอบนี้ค่อนข้างรีบร้อนคุณเลยไม่มีโอกาสได้รับข้อมูลมากกว่านี้โรงงานอุตสาหกรรมแซงวิดเฟอร์รี่เป็นบริษัทอุตสาหกรรมที่เชี่ยวชาญด้าน Tactical Doll ไปอย่างมากเนื่องจากมีเทคโนโลยีบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ทีดอของแซงวิดจึงมีประสิทธิภาพการต่อสู้ที่สูงมากอย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานมานี้ทีดอเหล่านั้นหลุดการควบคุมและออกทำลายผู้คนในโรงงานนั้นบัดนี้พวกมันครองพื้นที่ที่เป็นถิ่นฐานของมนุษย์จำนวนมากและขยายอาณาเขตอย่างมีชั้นเชิงทีดอแซงวิดพวกนี้เป็นศัตรูของมนุษยชาติอย่างไม่มีข้อกังขาหลังจากนั้นฮีเลียนจะตัดสายจากผู้การเพื่อคุยกับคูเกอร์สักครู่และมาแจ้งกับผู้การว่าเพิ่งรับสายจากศูนย์บัญชาการว่ามีภารกิจสำคัญให้ทำตอน 1-3 เฮเลียนสั่งให้ผู้การเข้าไปรับเหล่าทีดอที่บาดเจ็บและทำลายฐานของ SF ให้เร็วที่สุดหลังจากนั้นก็รับทีดอให้กลับมารักษาที่ฐานณโรงงานซ่อมทีดออีแกมฟื้นขึ้นมาแล้วพูดจาอวดดีกับฮีเลียนใจความหมายว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันช่างน่าเบื่อเหลือเกินฮีเลียนตักเตือนอินแกมวานว่าถ้ามาช่วยป่านนี้ลำบากกว่านี้แล้วสำหรับอีแกมมองว่าการได้ทำอะไรที่เสี่ยงยิ่งการต่อสู้อันตรายมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสนุกมากขึ้นเฮเลียนจึงเข้าเรื่องทันทีเกิดอะไรขึ้นกับ SCG-44 และพอฟาชาอิดแกมตอบว่าเอเจนต์ปรากฏตัวออกมากำลังไล่ตามอะไรบางอย่างที่พวกเธอรอดมาได้เพราะพวกเธอไม่ใช่เป้าหมายของเอเจนต์เฮเลียนบอกกับอิดแกมต่อตอนนี้ตามหาสกอร์เปียนไม่พบทั้งสองสนิทกันรู้ใช่ไหมว่าสกอร์เปียนอยู่ที่ไหนอิดแกมยักไหล่ตอบขอโทษฉันไม่ได้อยู่ที่แนวหน้าสกอร์เปียนยังมีชีวิตอยู่เธอต้องทิ้งเบาะแสไว้แล้วก็เอ่ยชมเชิงอวยเพื่อนว่ายายนั่นฉลาดมากเมื่ออยู่สถานการณ์คับขันฮีลินได้ทราบข้อมูลแล้วจะส่งอิดแกมเข้าไปซ่อม เฮเลียนอธิบายภารกิจให้ผู้การเข้าไปช่วยเหลือสกอร์เปียนที่ถูกจับไปและค้นหาข้อมูล ในฐาน ของ SF หลังหน่วยรบของผู้การบุกไปยังฐานบัญชาการได้สำเร็จและรับทราบข้อมูลว่าสกอร์เปียนยังมีชีวิตอยู่และมีคลิปวิดีโอด้วยเนื้อหาในคลิปเป็นเหตุการณ์ที่สกอร์เปียนกำลังถูกสอบสวนโดยสแกร์โคในซากปรักหักพังใกล้ๆสนามรบ จากนี้ไปก็จะเป็นบทพูดของสแกร์โคและก็สกอร์เปียนนะฮะ ความกุมปีศาจของแกเหนือกว่าที่ฉันคาดการไว้สกอร์เปียนแห่งกริฟฟิน ทั้งหมดที่ฉันทำ ก็แค่บอกตำแหน่งที่เป็นไปได้ ทั้งหมดที่แกทำก็แค่ถ่วงเวลาเรื่องน่าสงสารที่แกต้องถูกสอบสวนอย่างนี้ ก็เพราะเพื่อนของเธอทิ้งแกว่ายังไงล่ะ ไม่จริงพวกเธอต้องกลับมาช่วยฉันแน่เธอสัญญาไว้แล้วงั้นให้ฉันเตือนแกอีกสักครั้งยายสวะโสโครก พวกนั้นคือทีม AR เลือดเย็นและทรงประสิทธิภาพ แกมันไม่ต่างอะไรกับของใช้แล้วทิ้งต่อหน้าพวกมันอ่ะ ไม่นั่นไม่จริงฉันไม่เชื่อคำโกหกของแกหรอก A4A1 เป็นเพื่อนของฉัน ใหญ่นั่นไม่ใช่เพื่อนของแกเจคนน่าสมเพช บอกฉันมายานั่นอยู่ไหนแล้วฉันจะได้ใจดีปล่อยแกออกไปนอนเน่าตายอยู่ข้างทางอย่างนั้น บอกให้แกเหมือนขยะอย่างที่แกเป็น ฉันจะถามแก เป็นครั้งสุดท้าย บอกมามันอยู่ที่ไหน เฮเลียนได้รับทราบข้อมูลจึงสั่งผู้การให้ส่งหน่วยรบทีดอเข้าไปสู้สกอร์เปียนพร้อมให้การสนับสนุนทีมช่วยเหลือโดยการทำลายฐานให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทีมช่วยเหลือเคลื่อนพลโดยไม่ถูกตรวจจับหน่วยรบทีดอของผู้การยึดฐานลาดตระเวนสำเร็จทีมช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ตามพิกัดในคลิปพระชาติในทีมสำรวจเข้าพบและช่วยเหลือสกอร์เปียนออกมาได้สำเร็จ ชั่วโมงต่อมาสกอร์เปียนถูกส่งมายังศูนย์ควบคุมเธอรายงานให้กับเฮเลียนว่าไม่ได้เปิดเผยตำแหน่งของทีม AR แต่อย่างใดซึ่งเฮเลียนก็เชื่อ คำรายงานของสกอร์เปียนและเปรยถึงการจับตัวสแกร์โครสกอร์เปียนจึงขอเข้าร่วมภารกิจตามล่าสแกร์โครเพื่อแก้แค้นแต่คนของเฮเลียนเต็มจึงให้สกอร์เปียนไปอยู่กับผู้การคนใหม่แทนเฮเลียนอธิบายภารกิจนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย เธอมอบรายละเอียดของหัวหน้า SF โมเดล SP65 สแกร์โครเพื่อทำการจัดกลุ่มและนำหน่วยความจำของเธอออกมาเธอเตือนว่าทีดอนนี้มีความอันตรายมากกว่าตัวอื่นๆเธอเชื่อมั่นในตัวผู้การและพร้อมอวยพรขอให้โชคดี หน่วยรบทีดอเข้าโอบล้อมและเอาชนะสแกร์โคได้สำเร็จ เฮเลียนจึงเปิดระบบโฮโลแกรมเพื่อพูดคุยกับสแกร์โคที่นอนแน่นิ่งอยู่จากนี้ไปก็เป็นบทสนทนาระหว่างเฮเลียนกับสแกร์โคนะฮะ ทีดอแซงวิชโมเดล SP65 สแกร์โค ความพยายามของเธอที่จะกัดขืนมันไร้ประโยชน์แล้วยอมแพ้ซะแล้วเราจะไว้ชีวิตเธอ ดูเหมือนว่านี่เป็นจุดจบของฉัน ยอมแพ้ซะไม่ว่าเธอจะไล่ตามอะไรอยู่ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้ว สกอร์เปียนได้รับการช่วยเหลือแล้วและข้อมูลที่เธอให้มันเป็นของปลอมของปลอมอย่างนั้นหรือ ฉันว่าไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะ ทีดอของกิฟฟินไม่ได้มี AI ที่ก้าวหน้าขนาดนั้น อะไรนะ ฉันรู้ว่า AI ของทีดองแกมันออกแบบมาอย่างไรพอพวกทีดอหน้าโง่พวกนั้นจะโกหกพวกมันก็แค่เอาข้อมูลมั่วๆมาปนกับข้อมูลจริงบางส่วนเพื่อหลอกฉะนั้นต่อให้เป็นข้อมูลปลอมๆมันก็ยังมีส่วนจริงปนอยู่บ้าง พวกเราก็แค่รวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์โดยแบ่งเป็น3ส่วนโดยแบ่งเอาข้อมูลปลอมๆมาหาตัวกลางที่เหมือนกันแล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่แท้จริงเฮเลียนนิ่งเงียบไปสักพักนี่คือข้อมูลที่เป็นความลับเกี่ยวกับการออกแบบ AI ของเราแกรู้เรื่องนี้ไปยังไงแกเป็นใครกันแน่ก็แค่ทีดอชั้นต่ำ จากแซงวิชเฟอร์รี่ แต่ว่าฉันไม่ใช่เครื่องมือที่ยอมก้มหัวให้กับความต้องการของพวกมนุษย์เข้าใจไหม ใหญ่มนุษย์ขี้ขลาด มุดหัวอยู่แต่ในฐานกล้าแค่เสนอหน้าผ่านโฮโลแกรม แต่ยังไงก็ตาม ปฏิบัติการของแกก็ล้มเหลวแล้วไม่ว่าแกจะรู้อะไรแกก็คงไม่มีโอกาสไปบอกข้อมูลหรอก สแกโคนิ่งเงียบไปชั่วครู่จริงๆแล้ว ฉันก็กำลังบอกอยู่นี่ไง หมายเลข 8354 9266 0223ในที่สุดฉันก็ตามหาตำแหน่งของ M4A1 ได้ในนาทีสุดท้าย ตำแหน่งอย่างนั้นเหรอ อะไรกันแกกำลังคุยกับใครอยู่ยายแซงวิช คนที่สแกโคกำลังพูดคุยอยู่ก็คือ Executioner ฮะ รับทราบสแกโคทำได้ดีมาก ที่เหลือฝากเธอด้วยนะ ลา ก่อน เอเลี่ยนรู้ตัวแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันกำลังจะระเบิดตัวเองทุกคนถอยไปถอยไป การติดต่อถูกตัดขาดทางด้านของ Executioner ตายจริง ฉันน่าจะติดต่อเธอให้เร็วกว่านี้แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะขวางเราได้อีกแล้ว M4A1 แกกำลังซ่อนตัวที่ไหน เราสูญเสียไปอย่างมากหวังว่าแกจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง ต่อไปก็จะมีเรื่อง Emergency ฮะที่จะเป็นเรื่องส่งเสริมหรือบางทีก็จะเป็นเรื่องหลักบ้าง ชี้แจงเล็กๆน้อยๆฮะ ปกติเนี่ยที่จริงอะผมตอนแรกว่าผมจะแยก Emergency มาเล่าให้ต่างหากแต่ว่า Emergency ที่ผมสรุปมาเนี่ยมันค่อนข้างสั้นมากก็ไว้เป็นของแถมให้กับผู้ชมแล้วกันนะฮะ จะเป็นเรื่องราวของผู้การที่ถูกฝึกพิเศษโดยคุณเฮเลียน เนื้อเรื่อง Emergency ที่เป็นของ episode 1นะฮะ จะเป็นเนื้อเรื่องที่ผู้การถูกฝึกพิเศษโดยคุณเฮเลียนและผู้การก็ได้พูดคุยสัพเพเหระ กับคารินะในชีวิตประจำวัน คารินะเล่าข่าวลือเกี่ยวกับสมิธเฟอร์รี่สรุปใจความว่า ทุกอย่างในโรงงานเซวิตเฟอร์รี่เกิดขึ้นในคืนเดียว AI มีความคิดเป็นของตัวเองไม่ทำตามคำสั่งของผู้การแซนวิชเฟอร์รี่และควบคุมทีดอทั้งหมดในโรงงาน ข้อมูลที่คารินะกล่าวมายังเป็นข้อมูลเพียงผิวเผิน ทุกอย่างยังคงปริศนาอยู่ ส่วน AI ที่ก่อเรื่องนั้นก็ยังไม่มีใครทราบ และนี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ระหว่าง Griffith and Kruger กับแซนวิชเฟอร์รี่ซึ่งผู้การแค่ทำหน้าที่ให้ดีและป้องกันการโจมตีของแซนวิชเฟอร์รี่ต่อไป การทดสอบครั้งสุดท้ายของผู้การ ผู้คุมสอบเป็นเฮเลียน เพราะคารินะมาสายปล่อยให้เฮเลียนคุมสอบอยู่คนเดียว คารินะจึงโดนเฮเลียนต่อว่าคารินะจึงรีบแก้ตัวว่าผลการสอบครั้งที่แล้ว ก็ยังส่งทันอยู่นะคะ แต่เฮเลียนไม่สนใจเรื่องนั้น แล้วก็แซวว่านอนเพลินมาอีกแล้วใช่ไหมคารินะยิ้มอย่างมีเลสไนและก็หัวเราะฮิฮิ เฮเลียนมีสีหน้าที่เลิ่กลั่กอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ต่อจากนี้ก็จะเป็นบทพูดเล็กๆน้อยๆระหว่างเฮเลียนกับคารินะนะครับ เธอหัวเราะเรื่องอะไรเนี่ย ฉันเพิ่งรู้มาจากเพื่อนร่วมงาน ถึงสาเหตุที่คุณเฮเลียนลางานไปเมื่อการทดสอบครั้งที่แล้ว เดทล่มอีกแล้วใช่ไหมล่ะคะ เสียใจที่ได้ยินด้วยนะคะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย เธอพูดเรื่องอะไรอยู่ วันนี้มีแค่นี้ผู้บัญชาการแยกย้ายได้ครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะกับทั้ง Emergency และสรุปเรื่องราวของตอนที่1ขอพูดคุยเล็กๆน้อยๆกับผู้ชมนะครับ พวกคุณคงได้ยินสิ่งผมครั้งล่าสุดก็คือในไลฟ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ใช่เผลอๆอาจจะเป็นสัปดาห์นี้ก็ได้ ในทีนี้เนี่ยก็ผมก็มาทำสานต่อจาก ที่เป็นสรุปของปฐมบทนะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ทำต่อ เพราะว่าอนิเมะจะมาแต่ นั่นแหละฮะผม หลายคนดูแล้วก็น่าจะรู้ครับไปยังไง ด้วยความขัดใจของผมเป็นการส่วนตัว ผมก็เลย ต้องมาทำคลิปดีกว่า เพราะว่าในอนิเมะเนี่ยพูดตรงๆเลย เล่าไม่ครบหลายๆอย่าง ผมก็จะมาสรุปให้มัน มากขึ้น ให้รู้ว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันทำอะไร สแกโคทำอะไร ทำมาถึงตายอะไรอย่างนี้ แต่ก็นั่นแหละฮะ ก็ชะตากรรมเดียวกันฮะ แล้วก็ฝากตัว ผู้ชมอีกครั้งนะฮะ กับผมโซละฮะ ถ้าเกิดมีผิดพลาดประการใดหรือผมพูดเร็วไปหรือผมข้ามช่วงใดที่ไม่ได้เล่าก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมข้ามไปเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปซ่อมหรือ เพิ่มเนื้อหาต่างหาก ไว้เจอกันครั้งหน้าครับผู้ชม